ดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขตจะถูกแบ่งออกเป็นกี่ part แล้วฉายเมื่อไหร่บ้าง กลายเป็นภาคที่ทำรายได้เปิดตัว สิบหก ชั่วโมงแรกสูงกว่าภาคก่อนหน้าไปแล้วนะคะ เพราะภาคนี้แค่วันแรกก็ทำยอดพุ่งไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทแล้ว ก็เป็นภาคที่หลายๆคนตั้งตารอนี่เนาะศึกใหญ่กำลังจะเปิดฉาก ซึ่งที่ญี่ปุ่นเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนที่ไทยจะเข้าฉายวันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไปนะ โดยภาคนี้ถ้าอิงจากมังงะบทปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวอยู่ เริ่มตั้งแต่มังงะเล่มที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงประมาณเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด เลย เพราะงั้นตัวอนิเมะหรือ The Movie นี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น สาม องก์ค่ะ องก์ที่ หนึ่ง ก็คือที่เรากำลังจะได้ดูกันนี้ฉายในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนอีก สอง องก์ทางสื่อต่างๆของประเทศญี่ปุ่นเขาได้คาดการณ์เอาไว้ว่า น่าจะได้ฉายช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบเจ็ด และปี สองพันยี่สิบเก้า อ่ะ วกกลับมาพูดถึงองก์ที่ หนึ่ง ของภาคนี้หน่อย ความยาวของ The Movie นี้นะคะจะอยู่ที่ สอง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที ส่วนศิลปินที่จะมาขับร้องเพลงประกอบให้กับภาคนี้ก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของแฟนๆอยู่แล้ว นั่นคือคุณลิซ่าและคุณเอเม่ซึ่งมาในบทเพลง Shine in the Cool Night และ A World Where the Sun Never Rises ลองไปหาฟังกันก่อนได้นะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือตัวอย่างของ The Movie นี้ แค่ตัวอย่างยังอลังการขนาดนี้ ถ้าได้ดูในโรงภาพยนตร์ต้องตระการตามมากแน่ๆ เพราะฉากแอคชั่นดุเดือดมาก ไอเนี่ยน่าจะไปดูโรง IMAX เพราะอยากเห็นเมนตัวเองชัดๆ จอใหญ่ๆ เสียงซาวดังกระหึ่ม และคือเซอร์ไพรส์มากคือ IMAX ซับไทยและพากย์ไทยเข้าพร้อมกัน ไม่ดูไม่ได้แล้ว ใครตามเรื่องนี้อยู่บ้าง ห้ามพลาด